สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นสองสูตรเทียบชนหลักหน่วยล่างนะครับเป็นสองสูตรใหม่นะครับเอามาฝากกันนะครับในงวดนี้ สถิติที่ผ่านมาก็หกงวดนะครับที่เข้ามานะครับสองสูตรเทียบชนหลักหน่วยล่างนะครับก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับอนาคตนี่ เราก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามสูตรหรือไม่นะครับ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวชนก่อนแล้วกันนะครับจากงวดที่ออกหนึ่ง หนึ่งนะครับงวดแรกนี้จะชนกันที่เลขหนึ่งตัวเดียวนะครับ กับผลรางวัลที่ออกหนึ่ง หนึ่งนะครับ หลักหน่วยล่างนะครับเลขหนึ่ง งวดต่อมานี่ชนกันสองตัวนะครับสาม เจ็ดกับสามนะครับออกหก เจ็ด ตัวที่เข้ามานะครับคือเลขเจ็ด ชนกันที่เลขห้ากับเลขหนึ่งนะครับผลรางวัลที่ออกเก้า หนึ่งนะครับตัวที่เข้ามาคือ เลขหนึ่ง ชนกันสองตัวนะครับสามกับหกนะครับกับผลรางวัลที่ออกสี่ หก ตัวที่เข้ามาคือเลขหก ชนกันสามกับหกนะครับกับผลรางวัลที่ออกหก หกนะครับ เลขหกนะครับเข้ามา ของงวดที่ผ่านมานะครับถ้าสองสูตรนี้มาชนกันก็จะชนกันที่เลขหนึ่งกับเลขสี่ กับผลรางวัลที่ออกสี่ สี่นะครับ เลขสี่นะครับหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยล่าง เดี๋ยวของงวดนี้นะครับเรามาดูสูตรนะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับ งวดแรกนะครับหนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกหกเป็นเก้า สูตรนี้ ตัวแรกนะครับลบหนึ่งนะครับเหลือแปด แปดบวกสองนะครับได้สิบ สิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดนะครับเอาตัวท้ายนะครับถ้าเลขสองหลัก ก็หนึ่งบวกหนึ่งได้สองนะครับทั้งหมดห้าตัวนะครับสูตรนี้เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับตัวที่เข้ามาคือ เลขหนึ่งนะครับกับรางวัลที่ออกหนึ่ง หนึ่ง บวกกันแล้วได้สี่นะครับสี่ สาม ห้า หก เจ็ดนะครับกับผลรางวัลที่ออกหก เจ็ด เลขเจ็ดนะครับเข้ามา บวกกันแล้วได้สิบสองนะครับสอง หนึ่ง สาม สี่ ห้านะครับกับผลรางวัลที่ออกเก้า หนึ่ง ตัวที่เข้ามาคือเลขหนึ่ง บวกกันแล้วได้ยี่สิบสามนะครับสาม สอง สี่ ห้า หกนะครับกับผลรางวัลที่ออกสี่ หก เลขหกนะครับเข้ามา บวกกันแล้วได้สิบสี่นะครับสี่ สาม ห้า หก เจ็ดนะครับกับผลรางวัลที่ออกหก หก เลขหกนะครับเข้ามา ของงวดที่ผ่านมานะครับเจ็ดบวกสามเป็นสิบ สิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดนะครับได้เลขหนึ่ง สิบเอ็ดลบหนึ่งนะครับเหลือสิบ เอาตัวท้ายนะครับก็คือเลขศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สองนะครับสองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่นะครับหนึ่ง ศูนย์ สอง สาม สี่ กับผลรางวัลที่ออกสี่ สี่นะครับเลขสี่เข้ามา เรามาดูของงวดนี้นะครับ เก้าบวกสามเป็นสิบสอง สิบสองบวกเจ็ดเป็นสิบเก้า ได้เลขเก้านะครับตัวแรกลบหนึ่งนะครับก็เหลือแปด แปดบวกสองนะครับได้สิบ สิบบวกหนึ่งนะครับได้สิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดบวกหนึ่งได้สิบสองนะครับ เก้าแปดศูนย์หนึ่งสองนะครับ หนึ่ง อย หกหก จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะครับเป็นสูตรหลักหน่วยล่าง ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็น หลักแสนนะครับตัวแรกแล้วก็หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับแล้วก็ หลักสิบของเลขท้ายครั้งที่สองนะครับ เรามาดูสูตรที่สองนะครับที่จะเอามาเทียบชนนะครับ สูตรที่สอง สูตรนี้สามตัวนะครับ งวดแรกหกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกสองเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับได้เลขหนึ่ง เพิ่มไป ทีละสามแต้มนะครับ หนึ่ง สี่ เจ็ดนะครับทั้งหมดสามตัวนะครับกับผลรางวัลที่ออกหนึ่ง หนึ่งนะครับ เลขหนึ่งนะครับเข้ามา จริงๆสามตัวก็ไม่เยอะนะครับ งวดต่อมานะครับหกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกสองเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสามเป็นสิบเจ็ด ได้เจ็ดศูนย์สามนะครับกับผลรางวัลที่ออกหกเจ็ดนะครับตัวที่เข้ามานะครับคือเลขเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสี่เป็นสิบแปด สิบแปดบวกเจ็ดเป็นยี่สิบห้านะครับได้เลขห้า ห้าแปดหนึ่งนะครับเพิ่มไปทีละสามแต้มสองตัวนะครับกับผลรางวัลที่ออกเก้าหนึ่ง ตัวที่เข้ามานะครับคือเลขหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกเป็นสิบสามนะครับได้เลขสาม เริ่มไปนะครับสามหกเก้านะครับสามตัว กับผลรางวัลที่ออกสี่หกนะครับตัวที่เข้ามานะครับคือเลขหก สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกหกเป็นสิบ สิบบวกสามเป็นสิบสามนะครับได้เลขสาม เพิ่มสามนะครับได้เลขหก หกเพิ่มสามได้เลขเก้า สามหกเก้ากับผลรางวัลที่ออกหกหกนะครับตัวที่เข้ามานะครับคือเลขหก ของงวดที่ผ่านมานะครับ สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ดนะครับได้เลขหนึ่งนะครับเพิ่มสามได้เลขสี่ สี่เพิ่มสามได้เลขเจ็ดนะครับ หนึ่ง สี่ เจ็ดกับผลรางวัลที่ออกสี่ สี่นะครับเลขสี่เข้ามา อันนี้เป็นสถิติที่ผ่านมาของสูตรนะครับ เรามาดูของงวดนี้ สามบวกสามเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดนะครับได้เลขแปด แปดเพิ่มสามเป็นสิบเอ็ดนะครับได้เลขหนึ่ง หนึ่งเพิ่มสามได้เลขสี่ แปดหนึ่งสี่นะครับสามตัวนะครับ หนึ่ง พยหกหก จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยล่างนะครับ สถิติก็ ทั้งสองสูตรก็หกงวดนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับก็ยังถือว่า ระยะสั้นอยู่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับสูตรเก่าสูตรใหม่ก็มีโอกาสเข้ามีโอกาสหลุดได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเรามาเทียบชนกันนะครับระหว่างสองสูตรลืมบอกสูตรนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็นหลักหมื่นนะครับบวกกันสองครั้งนะครับ แล้วก็ หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ ถ้าเอามาเทียบชนกันนะครับพวกนี้ชนกันกี่ตัว ตัวที่ชนนะครับเลขแปด เลขศูนย์ไม่มีมีเลขหนึ่งนะครับ เลขสองไม่มีนะครับชนกันอยู่สองตัวนะครับแปดกับหนึ่งนะครับ งวดนี้จะไปต่อหรือไม่นะครับ ชนกันที่ เลขหนึ่งแล้วก็เลขแปดนะครับ หนึ่ง พอยนะครับหกหกนะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของ หลักหน่วยล่างนะครับหลักหน่วยล่างนะครับ ถ้าให้มองนะครับสองตัวนี้ส่วนตัวก็ ชอบเลขหนึ่งนะครับมากกว่าเลขแปดนะครับ ก็ลองไปวิเคราะห์ดูนะครับ การตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับว่าชอบถูกใจตรงใจหรือไม่นะครับ ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่ไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับไม่มีใครรู้นะครับว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ ก็เป็นเพียงแนวทางเป็นเพียงหลักสถิตินะครับ การตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรี ทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ